ผมลงพื้นที่มาตลอดเกือบ3 ปีเนี่ยผมมีความมั่นใจว่าผมชนะใจคนรากหญ้าได้ การเมืองมันไม่มีอะไรแน่นอน ยุทธศาสตร์สำคัญที่สุดเนี่ยเราจะนำนโยบายที่เราเคย หาเสียงไว้เอาไปสู่ภาคปฏิบัติเพื่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนยังไง แล้วก็คิดเรื่องใหม่สำหรับการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับ ซึ่งเราก็มีทีมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทีมเรื่องของการศึกษา การกีฬาเศรษฐกิจ ตลอดจนถึงเรื่องการเมืองคราวที่แล้วเนี่ยการเลือกตั้งปี 2562 เนี่ยนะครับเราได้สสแบบเขตเนี่ย101 เขต แล้วก็เพิ่มปฏิริษีอีก 20 ท่านแล้วเรามีสสอยู่ในมือณเวลานี้121 เพราะฉะนั้นเรามีความมั่นใจว่าครั้งหน้าเราต้องได้มากกว่านี้ คือที่ผ่านมาตั้งแต่รับตำแหน่งมาผมก็เรียกนะครับแต่ละฝ่ายมาคุยอยู่แล้วนะครับ ยุทธศาสตร์สำคัญที่สุดเนี่ยเราจะนำนโยบายที่เราเคย หาเสียงไว้นะครับ เอาไปสู่ภาคปฏิบัติ เพื่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนยังไงนะครับ แล้วก็คิดเรื่องใหม่สำหรับการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับ ซึ่งเราก็มีทีมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทีมเรื่องของ การศึกษา การกีฬา เศรษฐกิจนะครับ ตลอดจนถึงเรื่องการเมืองนะครับ เราก็มีทุกทีมอยู่แล้ว
คือในฐานะเลขาธิการพรรคมั่นใจว่าครั้งหน้าเนี่ยอาจจะได้
นะครับ
พรรคจำนวนเสียงเข้ามาเยอะ อาจจะเป็นพรรคเดียวในการจัดตั้งรัฐบาลนี้ก็ได้
คือการเมืองมันไม่มีอะไรแน่นอนแต่นะครับคราวที่แล้วเนี่ยการเลือกตั้งปี 2562 เนี่ยนะครับเราได้สสแบบเขตเนี่ย101 เขตนะครับ แล้วก็เพิ่มปฏิริษีอีก 20 ท่านนะครับแล้วเรามีสสอยู่ในมือณเวลานี้121 นะครับของพลังประชารัฐ เพราะฉะนั้นเรามีความมั่นใจว่าครั้งหน้าเราต้องได้มากกว่านี้นะครับ
เป็นห่วงภาคไหนเป็นพิเศษไหมคะอย่างภาคอีสานนี่เจาะยากนะคะเพราะว่าคุณทักษิณก็ยังออกมาส่งเสียงให้ แฟนคลับได้หายคิดถึงอยู่
โดยความคิดเห็นส่วนตัวผมหลังที่ผมลงพื้นที่มาตลอดเกือบ3 ปีเนี่ย ผมมีความมั่นใจว่าผมชนะใจคนรากหญ้าได้
เจาะได้ใช่ไหม
ครับเจาะได้ ก็สังเกตจากการเลือกตั้งซ่อมหลายๆครั้งนะครับ
เห็นบอกว่าจะทำให้พรรคเป็นสถาบันการเมืองนี่คือจะทำได้ในเวลา
ภาค
คือเราต้องเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลยฮะนะครับ
ภาคใต้นี่กะว่าจะกวาดสักกี่ที่นั่งครับครั้งหน้า
ก็จะทำให้ดีที่สุดในเวลานี้เรามี14 เขต14 ทั้งหมดทั้งภาค 8 ภาค 9 เรามีทั้งหมด 14 ท่าน นะครับ เราก็จะทำให้ได้เยอะมากที่สุดนะครับ
การเดินหน้าของพรรคในขณะที่มีปัญหาในพรรคนี่ไม่ทำให้สะดุดใช่ไหมคะ
คือผมเรียนเลยว่าเรื่องปัญหาที่เห็นในเวลาเป็นเรื่องส่วนตัวมากกว่า ไม่มีในเรื่องของนโยบายของพรรคนะครับ หรือผู้บริหารในพรรคทะเลาะกันไม่ใช่
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News1 ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News1 ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News One เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ